สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้เราก็มาสวนนี่แล้วจ้ะ มาดูเห็ดผึ้งขาลาย อันนี้แก่แล้วจ้ะไม่เอาเนาะ นี่ข้างๆเออ เหมือนก็แก่แล้ว ไม่เอาจ้ะแก่แล้ว ดอกน้อยก็เอาแหละ อย่างงามเลยจ้ะ อย่างงามเลยจ้ะดอกนี้ <laughs> หวานตุ๊บปุ๊กเลยอะ สวยมาก วันนี้ได้แค่ห้าดอกหน่อยๆจ้ะนี่ ตะมุตะมีเลยจ้ะ เห็ดอันนี้เขาจะออกเป็นสีดำนะจ๊ะ ถ้าเราต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ฝาน ฝานแล้วลงเลยมันจะน้ำจะไม่ดำจ้ะ มันจะไม่หวานนะจ๊ะ แต่มันกรุบกริบมันอร่อย ได้ห้าดอกจ้ะวันนี้ คลิปนี้ขอลาเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย